สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาทบทวนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสระนะคะ เด็กๆได้เรียนสระไปแล้วนะคะ สระมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รูป สามสิบสอง เสียงนะคะ สระเราจะแบ่งตามลักษณะการออกเสียงได้สองลักษณะนะคะ หนึ่ง สระเสียงสั้น สอง สระเสียงยาวนะคะ วันนี้คุณครูมีสิ่งของนะคะ ที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับสระอยู่สระหนึ่งอ่าคุณครูจะให้เด็กๆมาเล่นเกมกับคุณครูนะคะ เรามาทายกันว่าวันนี้เราจะเรียนสระอะไรนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือไม้เท้านะคะ ไม้เท้าของคุณตาคุณยายนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะว่ารูปร่างหน้าตาไม้เท้านี้คล้ายกับสระอะไรอ่าเด็กๆคิดนะคะ ติ๊กตักติ๊กตักคิดนะคะ เดี๋ยวมีอีกค่ะอ่านี่เลยนะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย ร่มนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ มันคล้ายกับสระอะไรนะคะ ต่อไปมีอีกอ่าอันนี้คือไม้ขนไก่นะคะ ไว้ปัดฝุ่นนะคะอ่าเห็นไหมคะ มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับสระอะไรคะ เออเด็กๆทายได้ยังคะเนี่ยเออสระอานั่นเองนะคะนี้เรารู้จักแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนทบทวนเกี่ยวกับเรื่องสระอานะคะ สระอานะคะ เป็นสระเสียงยาวนะคะ วิธีวิธีการเขียนสระอาก็คือจิ้มนะคะดินสอจิ้มลงไป แล้วเด็กๆก็โค้งแล้วก็ลากลงมานะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ จิ้มนะคะ แล้วก็โค้งแล้วก็ลากลงมา อันนี้คือสระอา สระอาเป็นสระเสียงยาว และสระอาเวลาผสมคำสระอาจะอยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกผสมคำกันนะคะ มาเลยค่ะ นี่เลยค่ะ อ่าผสมคำสระอานะคะ ตัวที่อยู่ข้างหน้าเราเรียกว่าพยัญชนะต้น ตัวที่อยู่ข้างหลังเรียกว่าสระนะคะ อันนี้คือสระอา สระอาอยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งนี่คือตัว ออ่างนะคะ เราก็จะอ่านว่า อ อา อา นะคะ ต่อไปบอใบไม้ บอใบไม้สระอา บออาบา ดอเด็ก ดอเด็กสระอา ก็ดออา ดา จอจาน จอจานสระอา ก็จออาจา นะคะ กอไก่ค่ะ กอไก่สระอา ก็กออากา นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาผสม เพิ่มเติมนะคะ อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้คือ งองูนะคะ งองูสระอา ก็คืองออางา ต่อไปมอม้าค่ะ มอม้าสระอา ก็มออามา ถอถุงสระอา ถออา ถา ดอเด็กสระอา ก็ดออา ดา ต่อไปรอเรือ รอเรือสระอา ก็รออา รา นะคะ วันนี้เราประสมคำ สระอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูนะคะ สิ่งที่อยู่ข้างหลังคุณครูนะคะ เด็กๆมองเห็นอะไรบ้างคะ อ่า อันดับแรกมองขึ้นไปบนเลยค่ะ มองไปข้างบนนะคะ ที่มีก้อนเมฆลอยไปลอยมานะคะ นั่นคือ ฟ้านะคะ ท้องฟ้า ก็ประสมด้วยสระอา นะคะ แล้วเด็กๆเห็น เป็นสายเป็นเส้นเป็นสายอยู่ข้างบนนะคะ อันนั้นคือสาย ไฟ สายไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้า แล้วก็เขียวๆค่ะ เขียวๆข้างล่างนะคะ เขียวๆ ที่ต้นอยู่ข้างล่างนะคะ อันนั้นคือหญ้า นะคะ หญ้าก็ประสมด้วยสระอา ส่วนข้างหลังไกลออกไปอีกนิดนึงนะคะ อันนั้นคือ ที่อยู่อาศัยของคนเราเรียกว่าอะไรนะ บ้านนะคะ นั่นคือบ้าน ก็ประสมด้วยสระ อา เช่นกันนะคะ อ่า คุณครูยกตัวอย่าง มาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววัน ชั่วโมงต่อไปเรามาเรียนเพิ่มเติมนะคะ ว่าคำที่ประสมสระอามีอะไรอีกบ้างนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ